รวบรวมภาพบรรยากาศงานวันเกิดเสือน้อยลีโอมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะด้วยความรักและความอบอุ่นจากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับงานเมื่อคืนนี้ผ่านไปด้วยดีด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมวลภาพความน่ารัก ของงานวันเกิดเสือน้อยลีโอมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะป้าเล็กก็ร้องเพลงอวยพรวันเกิดน้องไปพร้อมๆกันกับแม่ๆที่อยู่หน้าเวทีค่ะ เพราะว่าชมไลฟ์สดของน้องลีโอนะคะ แม่ๆท่านใดที่พลาดเนาะก็เข้าไปชมไลฟ์สดได้นะคะ ที่ Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะ น้องไลฟ์สดไว้อยู่ที่นั่นนะคะ หรือว่าจะชมที่ช่อง YouTube พี่ซันก็ได้ค่ะ ซันวงศธรนะคะ พี่ซันก็ได้เอาไปลงไว้ที่ช่อง YouTube ด้วยค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ ภาพบรรยากาศงานวันเกิด เต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะ แล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะ มีเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีกสำหรับน้องลีโอนะคะ แม่ๆที่เดินทางมาร่วมในงานวันเกิดนะคะ แม่กลุ่มแรกก็มาตั้งแต่เช้านะคะ แม่กลุ่มใหม่นะคะ มาร่วมงานในตอนเย็นก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับลูกชายค่ะ บางคนเดินทางมาไกลนะคะ มาจากภาคใต้เลย ทุกคนที่มารวมในงานนี้นะคะ ก็มาด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะ คือมาอวยพรวันเกิดลูกชายด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มาด้วย ความรักนะคะ ความเมตตาที่มีต่อลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอนะคะ ภาพบรรยากาศในงานนะคะ ชมไปก็ยิ้มไปนะคะ มีความสุขไปด้วยจริงๆค่ะ ก็ยินดีกับลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอด้วยนะคะ ที่มีแม่ๆทั้งรักและก็เอ็นดูมากมายขนาดนี้นะคะ เรื่องของขวัญวันเกิดนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ แล้วก็มีแม่ท่านหนึ่งนะคะป้าเล็กก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่จำชื่อไม่ได้ มอบกล่องของขวัญให้น้องลีโอนะคะ กล่องนี้เซอร์ไพรส์มากๆค่ะ เป็นกล่องของขวัญที่เป็นเงินสดนะคะ ดึงออกมานี้ยาวมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนละเหมือนกันนะคะว่ามูลค่าประมาณเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอมากๆเลยนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดในทุกๆชิ้นเมื่อคืนนี้เนาะทุกที่ทุกคนนะคะ ทั้งไปและก็ไม่ได้ไปร่วมงานเนาะมอบให้น้องด้วยความรัก ด้วยความเอ็นดูนะคะ ก็ น้องลีโอนะคะ ก็เป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่น่ารักแล้วก็กตัญญูเนาะแม่ๆก็เลยรักแล้วก็เอ็นดูมากๆ และน้องก็เป็นเด็กที่น่ารักนะคะ ร้องเพลงก็เพราะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่น่าสนับสนุน ก็เมื่อคืนนี้นะคะ พี่ซันวงศธรเนาะก็เป็นพิธีกรในงานให้กับน้องค่ะ แล้วก็ร้องเพลงคู่กับน้องด้วย ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับพี่ซัน แม่เดือนนะคะ ก็พาทีมงานมาร่วมในงานวันเกิดของ น้องลีโอด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะคะป้าเล็กอาจจะจำไม่หมดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้เอ่ย งานนี้ก็มากันด้วยใจแล้วก็ด้วยความรักจริงๆค่ะ ที่มีต่อลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอค่ะ ทุกคนมาด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกันค่ะ รักและก็เอ็นดูน้อง ขอขอบคุณภาพนะคะจาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครอยากดูคลิปงานเมื่อคืนนะคะ เข้าไปได้ที่ เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศในงานเมื่อคืนนะคะ รับรองว่าจะยิ้มไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าแม่ๆน่ารักมากๆค่ะ